สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะโค้ชพี่นุชจะ มาเล่า ถึงเรื่อง คลิปเก่า นะเมื่อ ปลายปีที่แล้วนะ ถึงต้นปีนี้นะคะที่ พี่นุชเนี่ย ไป ติดตาม ครูโค้ชคนหนึ่งนะคะในเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ บอกตรงๆเลยว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย <coughs> พี่นุชก็ เคยเล่าในคลิปที่ว่าทำคลิปของแบรนด์นั้นนะเนาะคลิปเก่าเลยอ่ะ พี่นุชก็สนใจในเรื่องของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วก็ไปเจอครูโค้ชคนเนี้ยนะคะ แล้วก็ฟังเขาพูดแล้วมันก็ คลิกกับ ความรู้สึกของเรานะคะเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ประสบปัญหาชีวิตหลายอย่างนะคะขออนุญาตจิบกาแฟด้วยนะคะขออนุญาตจิบกาแฟด้วย ที่มาทำคลิปนี้นะคะเพราะว่า ต้องขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะสำหรับแฟนคลับพี่นุชนะ ที่ สอบถามเข้ามาว่าพี่นุชยังทำแบรนด์นั้นอยู่ไหมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือครูโค้ชคนนั้นน่ะโดนออกหมายจับแล้วนะอะไรอย่างนี้ ซึ่งพี่นุชก็ไม่รู้ข่าวของเขานะคะเพราะว่าพี่นุชเนี่ยเลิกทำ ตั้งแต่ต้นปี เนี้ยนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าเลิกทำตั้งแต่เมื่อตอนเดือนน่าจะเป็นมกราแหละเลิกทำนะคะทำประมาณปลายปีก็คือประมาณ พฤศจิกาธันวาปี62นะคะแล้วก็พอมกรา63ก็เลิกทำ มกราหรือกุมภาเนี่ยแหละไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่พี่นุชไม่ออกมาทำคลิปเนี่ยเพราะว่าพี่นุชน่ะคิดว่า ด้วยความที่เราก็ศึกษาเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะ ไม่ได้ว่าศึกษาจากครูโค้ชคนนี้คนเดียวศึกษาจาก หลายๆครูโค้ชนะคะเพราะว่าคำว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ย มันไม่ใช่ของคนคนเดียว กฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นุชก็กฎคำว่ากฎธรรมชาติเนี่ยมันหมายถึง มันคือสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยในธรรมชาตินะเพียงแต่ว่าคนไหนจะทำความเข้าใจแล้ว สัมผัสกับมันได้ไหม เหมือนกับกฎแรงดึงดูดอย่างเงี้ย กฎแรงดึงดูดของโลกอ่ะ กฎแรงดึงดูดของโลกเราก็ไม่รู้ แต่เราก็ต้องใช้มันตลอดถูกไหม แต่ถ้า เขาเรียกอะไรนะ ถึงเราจะไม่รู้ว่าไอ้กฎเนี้ยมันมีอยู่จริงหรือไม่จริงอ่ะแต่มันก็มีอยู่แล้วตามธรรมชาติเราก็ได้ใช้มันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่นุชก็ศึกษาจากครูโค้ชหลายคนแต่ที่มาตัดสินใจทำกับครูโค้ชคนนี้เพราะว่า หนึ่งเลยเขาประสบกับปัญหาชีวิตที่เขาเล่านะตามที่เขาเล่านะเขาประสบกับปัญหาชีวิตหนักกว่าพี่นุช เขาบอกว่าเขาเนี่ยเหลือเงินติดตัวแค่20 บาทจะกินยาฆ่าตัวตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งพี่นุชเนี่ยยังไม่ถึงนะจุดนั้นพี่นุชก็คิดว่า แล้วเขาพลิกฟื้นตัวมาได้ขนาดนั้นเนี่ยเราก็น่าที่จะลองทำ กับเขาดู พี่นุชก็สมัคร เป็นเขาเรียกอะไรเขาตอนนั้นเขาทำระบบขึ้นมาระบบหนึ่งคล้ายๆกับระบบขายตรงนั่นแหละก็คือมีการหาคนมาต่อเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง <coughs> ตอนที่พี่นุชเข้าไปทำนะคะลองเข้าไปทำก็คือว่าแม่ทีมเนี่ย แม่ทีมที่ว่าเขาแนะนำให้พี่นุชเนี่ยนะคะก็คือว่าเขาบอกว่า 3,500 บาทก็รวยได้ ก็คือสมัครหนเดียวแค่ 3,500 บาท และเราก็สามารถที่จะค่อยๆเหมือนกับว่าแนะนำผู้คนเกี่ยวกับอันนี้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเกี่ยวกับ การวางจิตวางใจให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะคะ พี่นุชก็ตัดสินใจสมัครเข้าไป พอสมัครเข้าไปนะคะแรกๆก็คือเขาก็สอนในเรื่องเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนั่นแหละว่าเราต้องทำยังไงอะไรต่ออะไรเงี้ย ไฟแสงมันจะไม่ค่อยดีพี่นุชใช้แสงธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใช้แบบไฟส่องหน้าก็คือใช้แสงจากธรรมชาติเลย ทีนี้ พอเข้าไปทำได้สักพักหนึ่งพี่นุชก็ทำคลิปทำอะไรตาม สไตล์พี่นุชอะนะก็คุยอย่างเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ย ก็เริ่มมีคนสนใจมาสมัครเป็นลูกทีม พี่นุชก็เริ่ม เริ่มมีเงิน พอมีคนมาต่อเราเราก็จะได้โบนัสจากเขาใช่ไหมก็เริ่มมีเงิน เข้ามาในระบบนะยังไม่ได้เข้ามาที่พี่นุชนะเข้ามาในระบบว่า ของรหัสพี่นุชนะมีลูกทีมแล้วมีโบนัสตอบแทนกลับมาเท่านี้เท่านี้แต่ ยังถอนไม่ได้ จะต้องถึงยอดที่เขากำหนดเสียก่อนถึงจะถอนได้ โอเคพี่นุชก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะแบบว่าอาจจะ คิดว่าถ้าถอนน้อยๆถอนบ่อยๆมันจะแบบยุ่งยากโอเคพี่นุชก็โอเคไม่เป็นไรผ่านได้ พอทำไปทำไปได้สักประมาณ ไม่กี่อาทิตย์อะ แม่ทีมก็เริ่มบอกว่ามึง 3,500 เนี่ยมันไม่รวยหรอกนะมึงจะต้องขึ้นเป็น VIP ซึ่ง VIP อยู่ที่ 80,000 กว่าบาทเกือบ 90,000 ซึ่ง พี่นุชก็บอกว่าอ้าวพี่ไหนที่แรกบอกว่า 3,500 ก็รวยได้เงี้ยอ้าวมึงมันคิดเล็กอ้าวว่างี้อ่ะ คนคิดเล็กอ่ะมันไม่รวยหรอกอย่างนั้นอย่างงี้อ้าวพี่นุชก็เริ่มมาอ้าว ถามว่าไอ้เงิน 85,000 เนี่ย 80,000 กว่าบาทเนี่ย มันมีไหม มันมีแหละแต่ว่าแหมจะให้เราเอามาลงตุ้มกับตรงเนี้ย ซึ่ง จะบอกว่าเราก็ไม่อยากอ่ะพี่นุชเป็นคนที่ สบายๆไม่ได้ต้องการที่จะแบบโอ้โห โลภมากอะไรขนาดนั้นก็คือว่าแค่ อย่าฟังเขาพูดในเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วรู้สึกว่า มันถูกกับใจเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาในเรื่องธุรกิจเนี่ยมาพูดแบบเนี้ยพี่นุชรู้สึกเหมือนกับ ก็เริ่มไม่ชอบแล้วแต่ก็โอเคก็ยังเราสมัครไปแล้วอะเนาะ 3,500 สินค้าก็ยังไม่ได้มาด้วยนะตอนนั้นนะ สินค้าก็ยังไม่ได้มาด้วยก็คือเหมือนลักษณะเหมือน pre-order ก็คือขายระบบก่อน ทีนี้ พอ ถึงวันหนึ่งมีคนเนี่ยโทรเข้ามาหาพี่นุชเขาดูจากคลิปที่พี่นุชพูดแนะนำเขาก็โทรเข้ามาหาพี่นุชบอกว่าเนี่ยเขาอะอยากสมัคร VIP นะอะไรอย่างเงี้ย พี่นุชก็เป็นคนที่อย่างเงี้ยแหละก็คือว่าไม่ค่อยเข้าใจระบบไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของพวกระบบขายตรงอะไรอย่างนี้แต่พี่นุชนะเข้าใจในเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าถ้าในเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดพี่นุชจะค่อนข้างที่จะเข้าใจเพราะว่าศึกษาจากครูโค้ชหลายคนนะพอชอบที่จะฟังชอบที่จะอยู่กับเรื่องราวแบบนี้ชอบที่จะอยู่กับจิตวิญญาณของตัวเองไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น ชอบที่จะศึกษา เข้ามาในตัวเอง เพราะฉะนั้นพี่นุชจะพูดได้ดีในเรื่องแบบเนี้ย พูดสิ่งที่มันออกจากตัวเรา ทีนี้ก็มีคนที่เขาเชื่อใจเขาก็โทรมาหาพี่นุชแล้วเขาก็อยากรู้ว่าไอ้ระบบเนี้ยมันเป็นยังไงพี่นุชก็ส่งต่อให้แม่ทีมให้แม่ทีมช่วยพูดให้ที ปรากฏว่า แม่ทีมกับ แบ็กเมย์พี่นุชอะ พูดกับคนนั้นอะว่าทำกับพี่นุชอะไม่รวยหรอกเพราะว่าพี่นุชอะคิดเล็ก ให้สมัครกับเขาให้สมัครต่อเขา ทีนี้ พี่นุชก็ เสีย self อะ fail ไปแล้ว คนที่สองก็เป็นอีก คนที่สามก็เป็นอีก พี่นุชเริ่มไม่โอเค กับคนนี้แล้วพี่นุชตัดสินใจเลิกทำ แล้วก็ ถามว่า คลิปเก่าทำไมไม่ลบคลิปที่ลงไปแล้วเนี่ยทำไมไม่ลบเหตุผลนะคะอย่างแรกเลยก็คือว่า พี่นุช ไม่กล้า ไม่ใช่ไม่กล้าต้องใช้คำว่าไม่อยากที่จะมีเรื่องถ้าพี่นุชมานั่งพูดอย่างเงี้ยรับรองว่าทัวร์ลงแน่เพราะตอนนั้นเนี่ยเขากำลังดัง ทัวร์มาลงแน่พี่นุชไม่อยากมีเรื่องกับใครทั้งนั้นแล้วก็ข้อ2พี่นุชคิดว่า ตัวเขาเองก็เรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด มันก็คือกฎแห่งกรรมนั่นแหละ คุณคิดอะไรคุณทำยังไง คุณได้รับสิ่งที่คุณคิดคุณทำแน่นอนพี่นุชก็คิดว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องได้รับผลกรรมของเขาแน่นอน ตอนนั้นน่ะพี่นุชคิดถึงแต่แม่ทีมคนนี้ที่ทำแบบนี้เท่านั้นไม่ได้นึกถึงครูโค้ชคนนี้นะเพราะว่า ก็เลิกเลยอ่ะก็พูดง่ายๆว่าตัดกับแบรนด์นี้ไปเลยไม่สนใจไม่ดูไม่อะไรแล้วก็ เขาก็บล็อกพี่นุชด้วยแหละตัวแม่ทีมอ่ะเขาก็บล็อกพี่นุชออกไปทุกๆสิ่งทุกอย่างทั้งไลน์ทั้งเฟซทั้งอะไรอ่ะพี่นุชก็ไม่สนใจบล็อกก็คือบล็อกก็คือว่าถึงเขาไม่บล็อกพี่นุชก็บล็อกอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็คือ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาอย่างที่บอกว่าพี่นุชจะไม่ชอบสนใจคนอื่น จะ สนใจแต่เฉพาะ ตัวเองศึกษาตัวเองดูแลจิตใจตัวเอง ก็ปล่อยแต่ว่าคลิปที่ไม่ลบนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าคนที่สนใจแล้วติดต่อพี่นุชเข้ามา พี่นุชก็จะเล่าให้เขาฟังแบบเนี้ย และให้เขาตัดสินใจเองว่าเขาจะทำหรือไม่ทำแค่เล่าว่าพี่นุชเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อพี่นุช อันนั้นเป็นเรื่องของเขา เพื่อที่ว่า บางคนจะได้ไม่โดนหลอก หรือถ้าบางคนถ้าเขาพร้อมที่จะโดนหลอกเราก็ปล่อยเขานั่นคือไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า YouTube อ่ะ มันก็มี เขาเรียกว่าอะไร มียอดวิวยอดไลค์อะไรอย่างเงี้ยพี่นุชก็เลยไม่อยากลบก็หนึ่งได้ช่วยคนด้วยสอง จะได้มีประโยชน์กับตัวเราด้วยนะคะก็เลยไม่ได้ลบคลิปนั้น แต่วันเนี้ยที่ว่ามาลงคลิปนี้ที่ว่ามาทำคลิปนี้เพราะอะไรเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร FC Channel พี่นุชหลายๆคนเขาเป็นห่วงเขาก็แบบบางคนก็โทรเข้ามาเลยนะบางคนก็เม้นถามว่าเป็นยังไงพี่ยังทำอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนสับสนแบรนด์นั้นแบรนด์เก่า ที <laughs> ไม่พูดดีกว่าไม่พูดชื่อ กับแบรนด์นี้กับ KCM นะคนละแบรนด์นะคนละแบรนด์นะ ไปไล่ดูคลิปพี่นุชได้เลย ประมาณเดือนสักเดือนมีนาเมษาเนี่ยพี่นุชมาทำ KCM แล้ว ก็คือเปลี่ยน พอเลิกทำตัวนั้น พี่นุชก็มาทำตัวนี้เพราะว่าอะไรเพราะพี่นุชกินกาแฟของตัวนี้อยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้สนใจระบบเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ แบรนด์เนี้ยเพิ่งเป็นแบรนด์ใหม่ยังไม่ได้แบบโปรโมทอะไรมากแต่ว่าตัวนั้นน่ะตัวที่ทำทีแรกเนี่ย ก็คือ เขาโปรโมทมานานแล้วแล้วพี่นุชก็ศึกษาเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเขาก็เลยทำกับเขา แต่ก็สนใจตัวนี้อยู่เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่พี่นุชลองอ่ะมันใช้ได้ผลจริง พี่นุชก็เลยเปลี่ยน เลยนะคะเมื่อประมาณเดือนมีนาเมษาก็เลยเปลี่ยนเลยมาสมัคร VIP ของตัวนี้ ของ KCM ของชีมูล ที่พี่นุชทำอยู่ปัจจุบันนะคะคือ KCM นะคะของบริษัทโขงชีมูลนะคะ จำกัดตัวนี้จะเน้นในเรื่องของสมุนไพร ที่พี่นุชทำตัวอยู่ตัวตอนนี้นะคะ <laughs> พูดติดๆขัดๆอ่ะ คือ อยากจะบอก FC ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพี่นุชตัดขาดจากแบรนด์นั้นมานานแล้ว แล้วไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะเดินมาถึงจุดนี้นะคะถึงขนาดโดนออกหมายจับอันนี้พี่นุชไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงนะก็คือแฟนคลับบอกมา ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณงามๆที่งามใจนะคะขอบคุณที่รักแล้วก็เป็นห่วงกันนะคะแบรนด์นี้ พูดเรื่องเงินนะที่บอกว่ามีเงินเข้ามาในระบบแบรนด์เก่านะมีเงินเข้ามาในระบบแต่เขาไม่โอนเข้าบัญชีให้พี่นุชเขาบอกว่ามันยังไม่ถึงยอดที่เขากำหนด แต่แบรนด์เนี้ยแบรนด์ KCM เนี่ย ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย5วันไม่ว่าคุณจะมียอดเท่าไหร่ถอนออกมาได้เลยคือ เข้าบัญชีเลยค่ะ คุณจะมียอด200 100 100 150อะไร5วันคุณถอนได้เลย5วันคุณเอาเงินเข้าบัญชีคุณได้เลย นี่ความแตกต่างเรื่องเงิน นะแล้วก็ในเรื่องของ ความเขาเรียกว่าอะไร ความปลอดภัยของผู้บริโภค มีอย.บริษัทจดทะเบียนถูกกฎหมายชัดเจน เป็นบริษัทขายตรงที่ถูกกฎหมายตรวจสอบได้ แบรนด์ที่พี่นุชทำอยู่ปัจจุบันนี้นะ แต่แบรนด์ของครูโค้ชคนนั้นน่ะเขาได้รับผลกรรมของเขาแล้วพี่นุชเลิกทำนานแล้วแต่ถ้าใครอยากจะไปดูถ้าในเรื่องของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ย มันใช้ได้กับทุกแบรนด์อะ เพราะว่ามันอยู่ที่จิตใจเรา พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้นะคะว่า คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณคิด คุณจะเป็นในสิ่งที่ คุณพูด คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณทำ คิดพูดทำดำรง คุณจะได้สิ่งที่คุณ เป็นแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายนะ ฝาก ไม่ใช่ฝากต้องบอกว่า ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณ FC ขอบคุณ ที่รักแล้วก็เอ็นดูพี่นุชนะคะไม่ต้องเป็นห่วงพี่นุชเดินออกมาจากจุดนั้นเนี่ยนานแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเองโชคดีมากที่คุณรู้ในตัว ที่เทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเนี่ย เขา ให้พี่นุชฉุกคิด แล้วก็เดินกลับหลังจากเส้นทางที่มันไม่ดี มาสู่เส้นทางที่สว่างสดใส ทุกวันนี้พี่นุชถึงได้ยิ้มได้พูด ได้อย่าง เต็มปากเต็มคำแล้วก็สบายใจ ขอบพระคุณจริงๆ ขอบคุณที่รักกันนะคะ ขอให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดี ก็ขอให้ได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนกลับไปร้อยเท่าพันเท่า ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณที่รักกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย